ไปเลยแม่เอามาพี่ออกมาเลย อ๋อเรื่องงานนะ
เอาเรื่องงาน
อ่ะ
ได้
โอบค่ะวันนี้มาเดินแบบเนาะเป็นยังไงบ้างตัวเราเองชื่นชอบจีนอยู่แล้วไหม
เป็นไงบ้าง
ใช่ครับเป็นแฟนกางเกงยีนอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วประมาณ 80% ของตู้เสื้อผ้าโอ้เป็นกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้ก็เหมือนเมื่อ3 ปีที่แล้วก็เคยมาที่นี่เหมือนเป็นวันแบบครบรอบอีกวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อย่างตัวเราเองชอบนี่มีตัวที่ห่วงตัวที่แบบอุ๊ยราคาสูงอะไรอย่างเยอะมาก
ก็มีครับตัวที่ราคาสูงก็มีตั้งแต่ราคาเป็นหลักหมื่นจนถึงหลักพันหลักร้อยอะไรอย่างงี้ก็มีครับแล้วก็เป็นตัวที่ห่วงที่สุดก็คือไม่ค่อยได้ซัก ใช่
ห้ามซ้ำ
ห้ามซักใช่
อย่างวันนี้ไม่ถูกใจบ้างไหมคะมาหลายแบรนด์เลย
มีถูกใจตัวนี้ ตัวที่ใส่อยู่ฮะของ
ยินโปรดเหรอ
Lee Cooper น่ารักเพราะว่ามันมีแบบว่ามี2 layer มีของสีมันทำให้ดูน่ารักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือใส่แล้วไม่คืนแล้วนะเอากลับเลย
เขาให้ไปเลยเขาบอกว่าใส่ไปเลยเพราะว่าไม่มีใครกล้าใส่เพราะว่าเราใส่ไปแล้ว
อ๋อ งั้นฝากเชิญชวนหน่อยจ้า
ก็สามารถมาเดินได้นะครับที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับผมแล้วก็มีแบรนด์อีกเยอะแยะมากมายเลยสามารถมาเลือกซื้อได้นะครับผมตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นเยอะๆจากดีๆจาก Lee Cooper อีกด้วยครับผม
โอ้พี่เห็นว่าเขาหนูไปมูมากับเพื่อนๆแล้วผู้จัดการเป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็
ไปขึ้นถ้ำนาคามาก่อน
ใช่จริงๆแล้วอ่ะจริงๆพอหลังจากขึ้นถ้ำนั้นอ่ะ ก็คือลงมาปุ๊บป่วยเลย
ทำไมอ่ะ
เข้าโรงพยาบาลเลย
อ๋อเหรอ
คือเหมือนกับโอเป็นโรคกระเพาะทีเนี้ยหมายถึงว่า เรา บินไปที่นครพนมใช่ไหมครับประมาณ6 โมงครึ่งแล้วเรากินข้าวเย็นอีกทีนึงอ่ะก็คือทุ่มหนึ่งเลยระหว่างกลางวันเราไม่ได้กินแล้วเราเป็นคนที่แบบ
เหมือนเรา
sensitive อะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบว่าเรื่องกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยมีปัญหาพอกลับมาปุ๊บหมอก็บอกว่าแบบ
กระเพาะอาหาร
ทำไมไข้ขึ้นก็ตรวจโควิดตรวจไข้หวัดใหญ่ตรวจไข้เลือดออกไม่มีเลยสุดท้ายแล้วเป็นเหมือนไวรัสลงกระเพาะแล้วก็สุดท้ายก็เหมือนนอนได้คืนหนึ่งตอนเช้าปุ๊บก็ต้องตื่นไป
ไปไหว
ถ่ายงานกับพีพี
้ เออ
ใช่ครับประมาณนั้นแล้วกลับมาปุ๊บก็ admit ต่ออีกทีหนึ่ง
อันนี้ไปครั้งแรกป่ะหรือว่าเคยไปก่อนนะจริงเหรอ
ไปครั้งแรก ไปใช่ครับไปครั้งแรกครับ
ก็เลยอัดถ่ายมาให้เป็นฝากแฟน
ใช่ก็เหมือนกับว่าจะถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูว่า มันจะมีการเตรียมตัวจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยเวลาเราจะเดินขึ้นถ้ำนาคามันลำบากอะไรยังไงไหมหรือว่ามันแบบว่าระยะทางรูทในการเดินมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ๆแต่เราก็เก่งเราขึ้นเครื่องแล้วก็ไปถึงเขาแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ไปถึงปุ๊บเลย
รีบออกมาให้ถึง5 โมงเย็น
ใช่เหรอครับ
ใช่อย่างที่เขาบอกไงเออ
อ๋อใช่คือเราไปถึงปุ๊บแล้วเราก็นั่งรถจากนครพนม
เพราะเธอไปขึ้นช่วงบ่ายต้องรีบออกมาจาก
ใช่ใช่ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลงมาไม่ได้ครับ
มืด เป็นยังไงบ้างครับพอเราไปมู
กลับมาแล้วเห็น
นอกจากป่วยแล้วเรื่องเงินเรื่องงาน
ได้อะไรบ้างไหมคะ เรื่องงานไหมคะ
จริงๆวันคือโอบอะครับหมายถึงว่าโอบก็เป็นคนที่เป็นคนกลางๆเนาะหมายถึงว่าคือพอเขาไปเราก็อยากจะลองไปทำบุญตามที่ทุกคนได้ลองไปทำกันดูสุดท้ายแล้วอะเราไม่ได้แบบ
อ่า
เราไม่ได้หวังว่ามันจะเกิดขึ้นขนาดนั้นคือเรารู้สึกว่าพอหวังเยอะมันจะกลายเป็นการคาดหวังแล้วถ้ามันไม่ได้เราจะเสียใจอะไรอย่างงี้
เน้นความสบายใจ
ใช่เอาความสบายใจของคนส่วนใหญ่แต่ว่ามีคนในทริปถูกหวยนะครับ2คน
แต่เราก็เชื่อนะพี่เห็นว่าเราเอากระเป๋าตังค์ไปใส่ตามที่เขาบอกทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
คือ ใช่ อะไรเรา
อะไรที่เขาทำเราก็ทำหมด
อะไรที่เขาทำเราก็ทำหมดคือตอนแรกครับก่อนขึ้นไปครับมีคนไป เราไปไหว้ศาลปู่อือลือใช่ไหมครับแล้วก็มีรุ่นน้องอ่ะซื้อลอตเตอรี่ตรงข้างหน้าศาลเลยเสร็จปุ๊บพอขึ้นถ้ำนะครับปุ๊บลงมาปุ๊บถูกเลย 4,000
คือเลยใช่ ผมก็ซื้อเหมือนกัน
โอมไปซื้อแต่ไม่ถูก
เออ
ใช่
ทำไมไม่ชวนเขาไปด้วย
มะปางอ่ะมะปางไปแข่งรถ
อ๋อ
ใช่ครับผมขยันแข่งเหลือเกินใช่ครับผม
ก็เลยอดเลย เป็นไงบ้างครับช่วงนี้ความรักเห็นลงรูปขึ้นรูปกัน
ก็โอเคนะครับหมายถึงว่าช่วงนี้อาจจะมีเวลาโอกาสได้เจอกันน้อยหน่อยเพราะว่าแบบว่าเราโอบติดถ่ายงานอะไรอย่างงี้ใช่ครับจันทร์อังคารพุธถ่ายซีรีส์พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์โอบถ่ายละครอะไรอย่างงี้
อ่ะน้องเขานับวันที่ขออนุญาตถามเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นเปล่า
เกิดอะไรขึ้น
เออแบบเขาแค่แบบว่าอยากจะไปต่อไง
แซวเล่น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 ไม่มีอะไรเพราะว่ามันเป็นวันครบรอบ